Healthy Fine Day Fit and Firm กับอาจารย์ต้นวันนี้ เราขอมาเอาใจสายชิลสายรักสบายค่ะ
อืม
เพราะวันนี้เรามาในท่านอน
หลับด้วยไหม
ครับ
อ่าโอเคนะครับ ก็วันนี้เราจะเป็นท่านอนแต่อย่าคิดว่าท่านอนนี่จะสบายเสมอไป
ทำไมคะ
เพราะแบบฉบับของอาจารย์ต้นท่านอนเนี่ยมันสามารถที่จะฟิตร่างกายได้หมดทุกส่วนของร่างกายเลย
โอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้นนะคะ
อืม
อย่างนี้ต้องลองพิสูจน์นะคะ กับ ห้า ท่า ห้า นาที มาออกกำลังกายกันเลย
Healthy Friday Fit and Firm กับอาจารย์ต้น ว่าแล้วจับเวลาเลยท่าแรกครับ ดันพื้นมือเตรียม ขาเหยียดหรือว่าชันเข่านะครับสำหรับ beginner นะครับ ลงนะครับอกเกือบถึงพื้น เหยียดยืดดันขึ้นผลักขึ้นนะครับอ่าลองทำต่อเนื่องก่อนครับ มาไล่ศอกกลางไว้นิดนึงนะครับ ดีครับ มาลง ได้ไหมครับรถนะครับทำให้ไหวนะครับ ลงเท่าที่ได้ แต่ถ้าไหว
โอเคค่ะ
ลองลงให้ลึกนิดนึงนะครับ ขาเหยียดยืดหรืองอเข่าได้
ท่านี้ ท่านี้นะคะสำหรับสาวๆที่อยากจะกระชับหน้าอกก็เป็นท่าที่ตอบโจทย์มากๆใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ นั่นละใช่นะครับ เวลาดันเนี่ยฮะบีบดันขึ้นนะครับ
อู้
คราวนี้เราลงให้ช้าลงหน่อย ช้าลงหน่อย ช้าลงหน่อย ช้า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 ขึ้นมา
อู้
อ้าวลองใหม่ลองใหม่ช้าลงหน่อยช้าลงหน่อยช้าลงหน่อย ว้าว ขึ้นยังไม่พอยังไม่พอ ลงช้าอีกนิดนึง
ยังอีก
ยังยังเอาอีกสักเที่ยวหนึ่งช้าลงหน่อยช้า แล้วค้างไว้ด้วยค้างไว้ด้วยค้างไว้ด้วย
อู้สุดยอด
เอาขึ้น ว้าวนั่นละนะเสร็จไปหนึ่งท่าอีกตัวนอนหงาย
นี่ท่าแรกนะคะเนี่ย
ว่าเราจะนอนอย่างเดียววันนี้
<laughs>
นะครับมือประสานข้างสะโพกครับงอเข่าครับ พร้อมกับเหยียดยืดถีบขาไปนะครับถีบเป็นเฉียงไว้นิดนึงก็ได้นะครับ beginner อาจจะเหยียดขาไม่สุดนะครับ ศีรษะนะครับ นอนหนุนไม่ได้เลยนะครับ
อู้
ดันไม่น้อยเหยียดสะโพก
หน้าท้องจะแตกแล้วค่ะอาจารย์
เหยียดสะโพก
อู้
พยายามเน้นสะโพกขาด้วยเหยียดยืดไปสลับกับถีบขึ้น
อู้
เหยียดยืดเข่าเหยียดยืดสะโพก
อู้
ขนานพื้น
อู้
โอ้สามระดับเลยมาลงมาหน่อยขึ้นขึ้นอีกเฉียงลงมาขนานพื้นยังไม่พอยังไม่พอ
ท่านี้ ท่านี้หลังต้องติดพื้นใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่แล้วครับ หลังติดพื้นสะโพกไม่ต้องยกมาก
อู้ โอเค
เพราะเราพยายามเน้นสะโพกกับขา
ไหวไหมคะคุณผู้ชมทางบ้าน
เหยียดเข่า ไหวอยู่แล้ว
<laughs>
มา
ถามเขาหรือยัง
ถามแล้วเอามาเที่ยวเดียวว้าวเท้าวางนะครับมือวางข้างสะโพกเหมือนเดิมนะครับงอแขนนะครับแล้วก็ดันตัว ยกขึ้นดันขึ้นลงพยายามบีบสะบักตลอดขึ้นอ่าดันหน่อยอ่าดัน นะครับพยายามใช้ศอกดันนะครับบีบสะบัก
ท่านี้แปลกใหม่มากค่ะอาจารย์ปกติเคยใช้แต่อุปกรณ์
นะเพราะส่วนใหญ่เราเราไม่ค่อยได้ใช้ใช่ไหมเราใช้ส่วน่ที่เป็นท่าบริหารเลยนะครับ
ใช อืม
อันนี้ก็จะเน้นตัวสะบักและหลังส่วนบนนะ
อืม
ดันขึ้น
scapula
ใช่แล้ว ดันขึ้น เอาหน่อยคราวนี้ดันขึ้นแล้วค้างไว้หน่อยดันขึ้นบีบค้างไว้ ผ่อนลงมา ดันขึ้นบีบค้างไว้ ผ่อนลงมา ดันขึ้นบีบค้างไว้ ผ่อนลงมา เอาอีกดันขึ้นบีบค้างไว้
ฮึบสู้ๆค่ะอีกนิดเดียว
ผ่อนลงมาเที่ยวหนึ่งดันขึ้นบีบค้างไว้ เอาขึ้นลงธรรมดาสองครั้งสองครั้ง ขึ้น
อู้
เที่ยวเดียว ขึ้น เอาละมือวางข้างสะโพกครับยกสะโพกขึ้นนะเข่าสะโพกไหล่ให้เป็นแนวเดียวกัน นะครับลง นะครับพยายามออกแรงที่สะโพกครับเกร็งสะโพก
อืม
เหยียดยืด มานะครับขึ้นมา ขึ้น
ท่านี้เนี่ยถ้าจะให้ดีจะต้องช่วยในการเกร็งสะโพก
คุมเข่าคุมเท้าครับให้เป็นแนวเดียวกันเอาละ คราวนี้เราเพิ่มมานะครับโรสใช้ยกเท้าอาจารย์เหยียดยืดนะยกขึ้น
โอ้โห
สลับวางเวลาลงขึ้น สลับวาง
ไม่เคยธรรมดาจริงๆเลยนะคะอาจารย์ต้น
ขึ้น <laughs> วางเวลาขึ้นพยายามเหยียดสะโพกด้วยยกขาด้วย วาง ขึ้น วาง ขึ้นยกสะโพกหน่อย
เป็นไงบ้างคะ
วาง อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เอว
อีกครั้งเดียวอีกครั้งเดียว ว่า เอาละคราวนี้เรานอนหลังชิดพื้นครับ ขาพยายามเหยียดยืดให้ใกล้พื้นมากที่สุดยกไหล่พ้นพื้น นะครับของ beginner ก็อาจจะทิ้งตัวลงไปเลยนะนอน
โยคะได้ไหมคะ
นอนไปเลยนอนพักพักศีรษะไปเลย
โอเค
ค้างไว้ค้างไว้พยายามให้ขาใกล้พื้นมากที่สุด
หลังติดพื้น
หลังติดพื้นไว้ ค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อนไหล่พ้นพื้นนะครับถ้าใครได้ถ้าไม่ได้ ทิ้งลงไปเลยศีรษะไหล่ทิ้งลงไปเลย เอาละได้แล้วได้แล้ว
ของต้องท่านี้เลย
พลิกหน่อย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  โอ้ยเอียงออกมาหน่อยพลิกหน่อยพลิกหน่อยพลิกหน่อย เอียงมาหน่อยพลิกหน่อยพลิกหน่อยพลิกหน่อยขาใกล้พื้นไว้เหยียดยืดไว้ พลิกหน่อยพลิกหน่อยพลิกหน่อย
โอ้
มาหน่อย อีกนิดเดียวนิดเดียว
อดทน
มาหน่อย ใกล้แล้วนิดเดียว ไหลยกไว้ไหลยกไว้ อีกนิดนึง อีกนิดนึง หลังไม่ยกหลังไม่ยก ว้าวนั่นละหมดเรียบร้อย ว้าวก็เสร็จเรียบร้อยไปแล้วครับสำหรับวันนี้
ฮู้ โอ้โห ต้องบอกเลยนะคะ อาจารย์ว่าท่านอนเนี่ยไม่ได้สบายเหมือนชื่อเลย
อืม
ก็คือนอนแล้วคิดว่ามันจะสบายที่ไหนได้ แต่รู้สึกได้เลยนะคะว่ามันรู้สึกโฟกัสมากกว่าท่ายืนแล้วก็เมื่อยมากกว่า แล้วที่สำคัญเนี่ยหนูประทับใจมากกับท่า scapular press
โอ
เพราะว่าปกติแล้วเราจะใช้อุปกรณ์ในการบริหารกล้ามเนื้อส่วนบนใช่ไหมคะแต่อันนี้เราแค่นอนแล้วก็ยกศอกขึ้นมามันก็บริหารได้แล้วอะ
้ อืม ดันอ่าถ้าโดยทั่วไปในเรื่องของท่านอนเนี่ยคนมักจะมองข้ามใช่ไหม
อืม
มีความรู้สึกว่าเฮ้ยท่านอนเนี่ยเป็นท่าที่เบาๆอะไรต่างๆนะจริงก็มันก็เป็นทั้งข้อดีและข้อจำกัดครับ
อืม
ท่านอนอันแรกก็อาจจะทำให้เราทรงตัวง่ายขึ้นนะครับแต่ในเรื่องของแนวแรงหรือว่าแนวกล้ามเนื้อที่ออกแรงเนี่ยบางอย่างมันทำให้หนักขึ้นด้วยซ้ำอย่างถ้าเป็นเรื่องของพวกหน้าท้องอะไรที่มันแนวตรงนะมันก็จะทำให้เราต้องออกแรงมากกว่าที่เรายืนหรืออะไรต่างๆหรือว่าในบางอันเนี่ยมันช่วยในเรื่องของการ
อืม
support แล้วพอ support ปุ๊บไอ้กล้ามเนื้อที่ต้องไปช่วยเรื่องการพยุงตัวมันก็จะใช้น้อยลงเพราะงั้นมันก็จะมาโฟกัสที่กล้ามเนื้อที่เราต้องการเจาะจงมากขึ้น
อ่าสำหรับท่านไหนนะคะที่ยืนออกกำลังกายเบื่อแล้ว
ครับผม
นั่งออกกำลังกายเบื่อแล้วก็มานอนออกกำลังกายกันนะคะ